คนที่มีความจำดี กับคนที่ขี้ลืม หรือว่าลืมไม้ คนที่ลืมไม้นี่บางครั้งมันก็มีความสุขดีนะถ้าเราคิดไอ้ดีว่าบางคนนี่มีความจำดีได้คนก็คิดว่าความจำดีนี่เป็นเรื่องที่ดี แต่บางคนเดี๋ยวไปจำในเรื่องที่ไม่ดีไปจำที่เรื่องราวที่เป็นอดีต บางคนไปจำเรื่องที่ผ่านมาไม่รู้กี่ปีแล้วที่ทำให้ตัวเองนี่มีความรู้สึกหน่อยเนื้อต่ำใจ มีความรู้สึกเสียใจมีความรู้สึกหมดกำลังใจแล้วก็ไปจำโดยหมาก็เลยหมาก็ไปจำเรื่องที่ว่าทำให้ตัวเองนี่รู้สึกว่ามีปมด้อยตัวเองนี่เศร้า ตัวเองนี่หมดความหวัง เหมือนคนที่ว่ามีความเจ็บปวดกับเรื่องความรักในอดีต คนที่มีความเจ็บปวดในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาทุนเสียเรื่องราวต่างๆนี่ บางทีเรื่องนั้นนี่ ผ่านมาเป็นหลายสิบปีแล้วแต่ก็ยังระลึกได้ดียังจำได้ดีพอนึกขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้กับเรื่องที่ผ่านมา เสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาบางเรื่องเกิดขึ้นจากตัวเองที่ไปแก้ไขไม่ได้บางอย่างเราไปทำอะไรเช่นเป็นต้นว่ามีโยมคนหนึ่ง แกนี่ เขาล้านมาควักเลี้ยง เอาล้านมาควักเลี้ยงแล้วปรากฏว่าเป็นลูกชายคนเดียวแล้วนะเป็นล้านล้านชายคนเดียว แกไปทำงานถอยรถออกจากที่โรงจอดรถ ล้านนี่ก็วิ่งตามนะวิ่งตามโปไม่ทันเห็นแกก็ถอยรถเหยียบเอาล้านตาย ล้านตายแล้วก็ เสียใจคิดจะฆ่าตัวตายหลายครั้ง แล้วก็เรื่องราวนี้ก็ผ่านมาเป็นสิบกว่าปียี่สิบปีแล้ว แต่ว่าลูกชายของแกก็ยังไม่มีลูกอีกเลยนะไม่มีลูกอีกเลยมีลูกได้เพียงคนเดียวเท่านั้นแหละแกก็เป็นผู้เป็นโป๊ถอยรถโดยความไม่ตั้งใจไม่ทันเห็น ทีนี้เรื่องราวนี้ก็ฟังในใจนึกถึงทุกทีพอเห็นลูกของตัวเองนี่ไม่มีลูกตัวเองนี่ก็เป็นทุกข์มาก พอนึกถึงเรื่องราวที่ตัวเองได้กระทำทั้งๆที่ว่าไม่มีเจตนาตัวเองก็เป็นทุกข์ได้มากลืมเรื่องราวเหล่านั้นไปไม่ได้ หลายๆคนก็เป็นหลายๆคนก็เป็นกับความจำที่ว่าฝังใจความจำที่เจ็บปวดความจำที่ทรมานที่ตรึงตราอยู่ในใจไม่ว่าเป็นเรื่องราวอะไร แต่ว่าเรื่องความจำถ้าเป็นสิ่งที่ดีๆนี่จำในสิ่งที่ดีๆมันก็น่าจำนะแต่บางอย่างจำในสิ่งที่ว่าทำความเจ็บปวดให้กับตัวเองนี่สู้เป็นคนขี้ลืมเสียดีกว่า เพราะบางการการได้ลืมเรื่องราวที่เป็นอดีตที่เจ็บปวดนี่มันทำให้ชีวิตปัจจุบันเรามีความทุกข์ได้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลไม่ควรตามคิดถึงอดีตที่ล่วงไปแล้วไม่ควรตามพะวงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันเท่านั้นที่เราจะทำให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่จำดีกับคนที่ขี้ลืมไม่ใช่หมายถึงคนใดคนหนึ่งจะมีทุกข์มีทุกข์มากกว่ากันนะ